นี่ครับ ดูดีๆนะครับแม่ๆทุกท่าน ไม่ใช่ขี้ตาช้างนะฮะ <laughs> คือรอยตกกระนะครับผมรอยตกกระนะครับ ไม่ใช่ขี้ตาแม่ขันนะ นี่ไม่ใช่ขี้ตาแม่ขันนะครับ ดูให้ดีๆ เดี๋ยวท่านจะได้หายสงสัยนะฮะ เออ นี่ครับ อีกฝั่งนี้ นี่ครับ มันไม้ใช้ขี้ตานะครับ นี่ ดูเอาดีๆครับ สายตาเป็นมิตร ได้การได้เรื่องเลยนี่ ดูรอยขีดข่วน ไปถูต้นไม้บ่สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้สายนิดนึงนะฮะ สายนิดนึง หาที่พักยากมาก วันนี้ก็เลยสายนิดนึง กว่าจะได้มาพักโอ้ ไกลเลยนะฮะ ตั้งหลายกิโลเลยนะครับ กว่าจะมาถึงที่พัก ก็มาถึงก็มีเหมือนเดิมครับ แม่ขันของเราก็อาหารเกิดเหมือนเดิมครับผม นี่ต้นกล้วย มีต้นกล้วยมาให้กินอีกเหมือนเดิมนะครับ อื้อหือ เอาซะให้อร่อยไปเลยแม่ขัน อืม จัดไป จัดเหนียวจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็มไปเลย เดินในหมู่บ้าน ก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ครับวันนี้ ออกมาคุณพ่อก็ไปขอต้นกล้วย ให้แม่ขันได้กินครับ เออ ครับคุณพ่อก็ใจดีซะเหลือเกินนะฮะ คือตัดทิ้งแล้วนะ ไม่มีใครมากินสองสามวันละ <laughs> ก็เลยแม่ขันได้รับผลเลยนะคะนี่ แม่ขันก็เลยได้ผลประโยชน์ ได้กินกันเต็มเลย อิ่มหนำสำราญอยู่บนรถก็มี นี่ครับ คือกล้วยเยอะแยะมากมายครับนี่ วันนี้ใต้ร่มมะขามนะครับ แม่ขันของเราอยู่ข้างสระน้ำใหญ่เลยนะเนี่ยอืมนี่ครับสระน้ำ ก็เห็นแต่แค่สระเนาะเราคงลงไม่ได้ กลัวมันติดลม อีกอย่างหนึ่งก็ไม่อยากให้แม่ขันลงด้วย เพราะว่า ก็เผื่อมีความหวัง เราทุกอย่างเราก็มีความหวังนะ อ่า วันนี้คงจะไม่มี ครับที่ ใครมาพักก่อนเนาะ เมื่อคืนนี้ก็เจอรอยพี่ชัยมงคล กับมีโชค วันนี้ไม่มีที่ใครมามาทับที่ใครละ วันนี้แม่ขัน อยู่เดียวนะครับวันนี้ อุ้ย เลือกกินได้สบายเลยแม่ขัน ดูโอ้โห เอาเอาขาเขี่ยอะไรอ่ะ <laughs> อ๋อ เอาแม่นางธรณีนี่เอง ขอแม่นางธรณีนี่เอง อ่ะ ขอปกปักรักษา ขอพักพึ่งพา ขอพักสักวันสัก คืน วันนี้เพื่อนๆเขาคงจะสนุกกันแล้วนะ เขาจะได้แห่งานละแม่ขันเราก็อืม เดี๋ยวอีกสองวัน ก็จะได้แห่งานกับเพื่อนๆละ อดใจหน่อยเนอะแม่ขันเด้ออดใจรอหน่อย อีกไม่กี่วันก็จะได้เจอเพื่อนๆแล้ว วันนี้อยู่คนเดียวไปก่อน อีกไม่กี่วันเพื่อนๆเราก็จะได้เห็นจะได้อยู่กับเพื่อนๆละ โอ้โห เรายังไม่ได้ทดลองแหย่งเลยนะ ไม่รู้ว่าจะพอดีหรือเปล่า ดูแม่ขันแล้วเนี่ย อือหือ หลังแม่ขันนี่ ความอวบเพิ่มขึ้นนะ ไม่รู้ว่าจะ พอดีกันหรือเปล่า แหย่งของเรา ถ้ายังไงแล้วเนี่ย เราก็จะทดลองแหย่งแล้วก็ ถ้าไม่พอดีเราก็จะ ทำแหย่งใหม่ด้วยเนาะ คนหลายคิดว่านะ แม่ขันนี่คงจะไม่มี แหย่งนี่คงจะไม่พอดีอ่ะ เดี๋ยวไป หาแม่ขันใกล้ๆดูกัน เป็นยังไงบ้างแม่ขัน คิดถึงเพื่อนไหม หืม คิดถึงเพื่อนไหมจ๊ะ นี่ครับดูดีๆนะครับแม่ๆทุกท่าน ไม่ใช่ขี้ตาช้างนะฮะ <laughs> คือรอยตกกระนะครับผมรอยตกกระนะครับไม่ใช่ขี้ตาแม่ขันนะ นี่ไม่ใช่ขี้ตาแม่ขันนะครับ ดูให้ดีๆเดี๋ยวท่านจะได้หายสงสัยนะฮะ เออ นี่ครับอีกฝั่งนี้ นี่ครับ มันไม้ใช้ขี้ตานะครับนี่ดูเอาดีๆครับ สายตาเป็นมิตร แววตาที่ สดใส แววตาที่เป็นมิตรกับผู้คนทุกคนและก็ชาวช้าง เด็กๆน้องๆช้างของเราด้วย นี่แววตาแบบนี้นะฮะ อุ้ย แม่ขันไปโดนอะไรนี่ โอ้ย ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืมได้การได้เรื่องเลยนี่ ดูรอยขีดข่วน ไปถูต้นไม้บ่ โอ้ ถูต้นไม้จนได้เรื่อง แม่ขันเอ้ย อือใบหูแม่ขันมีรอยขีดนะ สู้กันต่อไป เดี๋ยวอีกสักวันคงเป็นของเรานะแม่ขัน เออวันนี้ไม่มีงาน เดี๋ยววันข้างหน้าคงมีงานเนี่ย งานเรารออยู่ ครับ ดูความสวยงามของแม่ขัน นิ่งมากครับวันนี้คือยืนอยู่กับที่เลยกินไม่เดินไปไหนละ จะหลับแล้วนะครับนี่ ดู ดูพุงออกละโอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูฝั่งนี้บ้าง อือหือ ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเรา เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะครับ รักน้อยๆแต่ก็ขอให้รักนานๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนเด้อ สวัสดีสวัสดีครับผม